ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนกรองแล้วนะครับ เป็นกรองดีเซลเฮ้ยกรองอากาศของ flex นะครับ ซึ่ง อ่า ผมเองก็ ยังไงเนี่ย อ่ะ กลับรถในสถานศึกษาก่อนครับ กรอง flex นะครับ ก็ลองใช้ดูครับ อัตราเร่งจะดีไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ติดตั้งยังไงอ่ะไปรับชมกันนะครับ นี่เปลี่ยนกรองใหม่โอ้โห เปลี่ยนเองครับ นี่ มีสติ๊กเกอร์ด้วย หมื่นโลคอยบอกทุกๆล้างทุกๆหมื่นโล มีใบรับประกันไหมมีสติ๊กเกอร์ให้มีอะไรให้
เก่งที่ทำเองได้
ไม่ยากครับ เปลี่ยนกรองมันก็ไม่ยากแค่ตรงนี้เอง นี่แค่นี้เอง อันนี้คือกรองเดิมติดรถ นี่ กรองเดิมติดรถตัวนี้ก็เป็นกรองของ flex หนามันบางมันก็ถือว่าบางอยู่นะ แต่เขาบอกว่าอัตราเร่งมันดีกว่า flow rate ดีกว่า เราก็ต้องใส่ ดู ดูสิ เป็นไง
ว่างรู้เดือนนี้นะกูว่างรู้เดือน
อ่ะใส่ตำแหน่งเดิม มันเหมือนอ่อน แต่มันไม่ได้อ่อนนะ เออ ต้องลองขับ ลองใส่ ใส่ก็ไม่ยาก ใส่ให้มันลงล็อก แล้วก็ล็อกเข้าไปเลย พอดีแหละเดินทางไกลด้วยก็เลยต้องทดสอบดูว่ามันเป็นยังไง อัตราเร่งดีกว่าเดิมไหม หรือมันทุเรศกว่าเดิม ถ้ามันทุเรศกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่ใช้ ผมติดตามตั้งนานแล้วตัวเนี้ย นะครับ ก่อนก่อนใช้ before after มันจะมันจะบวกขึ้นนิดนึง เออ มันเป็นกรองที่
มันแพง
ตัวนี้ตัวนี้แปดร้อยสามสิบ ครับแปดร้อยกว่า พอๆกับกรองแท้เดิมโรงงานราคา อันนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนให้ดูแล้ว อ่า ขอบคุณร้านออมเลสซิ่งนะครับ ที่สรรสร้างกรองมาให้นะครับ กรองอากาศ จาก flex นะครับ อ่าเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ อันนี้ใบรับประกันใบ teaser ตัวนี้ อ่าจากร้านออมนะครับ ร้านออมเลสซิ่ง ก็ให้ผมมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยว กล่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ทิ้ง เพราะว่ามันมีหลายอย่างอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เป็นยังไง ชึ่งไหม ลืมครับ ลืมไป อ่า ปิดฝากระโปรงนะครับ สักครู่หนึ่งครับ ใครที่จะซื้อกรอง flex ใช้นะครับ มาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่แล้วนะ ใส่ของจริงนะครับ ใส่เมื่อกี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนได้รับชมแล้วเนาะ พอดีผมไม่ได้อัดก่อนนะครับ ก็ต้องรีบไปงานด้วยนะครับ งานด้วยที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคันเร่งมันไวขึ้นนะนะครับ คันเร่งไวขึ้น เออ ก็รู้สึกได้นะครับ เนี่ยไวขึ้นจริงๆ เออ มี มีค่า flow rate ที่ดีนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าวิ่งไปสักระยะหนึ่งมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงเทอร์โบนะครับ ก่อนที่จะ อ่าทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอฟังเสียงเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ เพราะว่าเทอร์โบมันจะ รีโวอ่ะ มันจะ boost อยู่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ อันนี้เพิ่งกองมันเพิ่ง run-in นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากนะครับต้องผมก็เออนี่แตะเป็นมาแตะเป็นมาจริงสำหรับคนที่ใช้ flex นะครับ อันนี้คือรีวิวให้เห็นจ่าๆนะ เออ ต่างจากกองเดิมนิดหน่อยนะครับ อัตราเร่งดีกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวต้องสแกนแล้วก็รับ อ่า นี่ไปนะครับเออ ดีขึ้นเว้ย คันเร่งเบาขึ้นนะครับ อันนี้ขนาด eco mode นะ คันเร่งเบาขึ้นครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงว่ามีได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอ้ แต่ว่า โอ้ ดีครับ ดีดีดี ผมว่า เออ เว้ย กองนี้โอเคอยู่นะ ซื้อมาไม่ผิดหวังครับ ใครที่จะใช้กอง flex นะครับ ไม่ผิดหวัง แต่หลายคนบอกว่า เทอร์โบ ระวังเทอร์โบมันจะมีปัญหา แต่ผม ผมได้ศึกษาเนาะเออ flex มันถึงแม้ว่ามันฟินมันจะสั้นกว่าของเดิมติดรถยนต์ แต่ผมรู้สึกได้ว่า เออฟินมัน อ่า หลังจากที่เราได้ลองศึกษาดูนะครับ ก็ได้ค้นพบว่า อ่า ความยาวของผ้าเขาอ่ะ มัน มันยาวกว่าของเดิมนะครับ อันนี้คือแตะแค่แป๊บแป๊บแตะเป็นมาแตะเป็นมาจริงนะครับ แตะเป็นมาแตะเป็นมาจริง ต้องลองเกียร์หกนะครับ อันนี้มันอยู่ในซอยเนาะ มันก็ลองไม่ได้นะครับ ลองไม่ได้นะครับ โอ้อันนี้แตะเป็นมาจริงเว้ย เออ รีวิวกรอง flex นะครับ จะต้องสอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ว่าเป็นอย่างไงนะครับ ตอนนี้ผม ก็อย่างที่ผมบอกรีวิวไปเมื่อคืนนะครับ ที่บอกว่ากรองตัวแรกนะครับ กรองตัวแรก เป็นยังไง กรองตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างมันมีค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเลือกซื้อกรองนะครับ กรองอากาศนี่มีมีค่า flow rate ต้องดูค่า flow rate ด้วยนะว่าเท่าไหร่นะครับ กรองติดเดิมติดรถยนต์กรองเดิมโรงงานนี่มันก็ดีนะครับ กรองเดิมโรงงานดีนะครับ แต่กรองเดิมที่สำหรับติดรถยนต์มันก็ควรที่จะ อ่าดีกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวขอรีวิวไปช่วงสั้นๆก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแบบขับยาวๆดูนะครับเอาแบบว่าเอาสักเกียร์หกดูว่าเวลาเราส่งมันเป็นยังไงนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอรถออกจากซอยก่อนนะครับ ลองดูนะครับอัตราเร่ง ตอนนี้มันยัง run-in อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการ run-in ของ อ่า กรองอากาศอย่างที่ผมได้ได้เรียนให้ทราบเนาะ กรองใหม่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันไม่เหมือนกรองที่รถยนต์มันเคยใช้งานนะครับ มันจะคนละแบบกันเลยนะครับ ดูอัตราสิ้นเปลืองเนาะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ล้างรถเมื่อเช้าหมดอารมณ์ครับ บอกเลย เนี่ยเกียร์สามโอ้ย เออ รู้สึกว่า ตอนนี้มันยัง run-in ไม่ถึงไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เลย ต้องเข้าใจมันด้วยนะ run-in ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวรอให้ใช้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ รอ run-in ก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่เพิ่งใส่ไปเสร็จแล้วนั้น อ่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่าส่งเกียร์หกเลยครับ ส่งเกียร์หกครับ ต่างจากกองเดิมไหมสำหรับผมนะถือว่าต่างนะครับ ต่างจากกองเดิมอยู่ นะครับ กองที่เป็นกองอากาศ ที่อ่าที่ผมซื้อตัวแรกเลยนะครับ พอมาขึ้นเนินตรงเนี้ย ค่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ถ้าเป็นกองเดิมติดรถยนต์อยู่ที่ประมาณสิบสองนะครับ อันนี้คือเกียร์หกนะครับ ไหลปืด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 เลยสำหรับคนที่ใช้กอง flex นะ อันนี้คือรีวิวให้เห็นจ่าๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณร้านออม เลสซิ่งนะครับร้านออมเลสซิ่งอยู่ที่อ่าเพชรเกษมที่แปดสิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือรีวิวให้ให้ให้เห็นนะครับ อันนี้คือส่งจริงนะ เออ วันนั้นผมก็ไปถึงร้านออมไปแล้วครับ แต่พอดี พอดีไปมาไปมาเออต้องรอส่งของเนาะรอของมาก็เลยต้องอ่าทำใจนะครับ โอเคนะครับ ก็เลยต้องรอครับ วันนี้ก็เลยได้ของมาปุ๊บก็นะครับ ออกเดินทางเลย ทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงให้ชมเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้อาจจะพูดแบบไม่ค่อยได้เต็มปากเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่ง run-in กองใหม่นะครับ แต่ของที่เป็นของตัว นั้นเลยผมว่าไม่โอนะ ที่ที่ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทไม่โอเท่าไหร่ ก็ถือว่าผมทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ โอ้มานะครับ กดเป็นมานะ อันนี้ขนาด eco mode นะครับ ไวริ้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 วเลย นะครับไวริ้วริ้วริ้วเลย นะครับริ้ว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 เลย และการต่อเกียร์ smooth มากครับ smooth กว่ากล่องเดิม smooth กว่า ตัว ที่เป็นอันนั้นด้วยนะครับกล่องที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ต่อเกียร์ได้ smooth กว่า นะครับ อันนี้คือความรู้สึกผมนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้ ถามว่าแรงไหมมันไม่ได้ไม่ได้แรงครับ แต่รู้สึกคันเร่งมันเบาขึ้น มันโดดเลยครับ โดดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดูว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ จะรีวิวตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตามที่สัญญานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆศึกษา แล้วก็มาเล่าถึงกฎหมายเกี่ยวกับ คอกแคปนะครับ ใครที่ติดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ต้องอาหาข้อมูลว่าเมื่อติดเสร็จแล้วต้องไปทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวจะเล่าทีละเรื่องไปแล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ